มือใหม่ขายของออนไลน์ เริ่มต้นยังไงให้ขายได้กำไรชัวร์ๆปิดประตูขาดทุนแน่นอน สมมุติว่าผมเพิ่งเข้าตลาดแล้วจับสินค้าตัวใหม่ทันทีเลย แล้วผมอยากจะรู้ว่าสินค้าตัวนี้อย่างเช่นในตัวอย่างผมยกตัวอย่างเป็นครีมสักตัวหนึ่งแล้วกัน ผมอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าไปหาสินค้าที่เป็นครีมเนี่ยจากที่ไหนสักแห่งมาขาย การที่ผมจะรู้ว่าครีมตัวนี้มันจะขายดีหรือขายไม่ดี คนที่จะตอบผมได้ก็คือลูกค้า ดังนั้นที่ช่วงแรกที่เรายังไม่มั่นใจว่ามันจะขายดีหรือขายไม่ดีเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนไม่ต้องสต็อกสินค้า หรือไม่ต้องรับสินค้ามา อ้าวทำไมแล้วจะขายได้ยังไง เนี่ยแหละครับ คือถ้าคุณไม่สต็อกของคุณก็จะไม่เจ๊ง แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งด่าผม เราจะมีวิธีการทดสอบก่อนว่ามันจะขายดีหรือขายไม่ดี ถ้าคุณทดสอบแล้วว่าเฮ้ยมันขายดี คุณค่อยเอาสินค้ามาสต็อกแล้วก็เตรียมขาย แต่ถ้ามันขายไม่ดีเนี่ย คุณก็จะไม่ต้องขาดทุน เพราะว่าของที่คุณสต็อกมา ถ้าคุณสต็อกของแล้วมันเกิดขายไม่ดีเนี่ย คุณก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งถูกต้องไหม ดังนั้นวิธีการที่ผมจะบอกคุณต่อไปนี้จะเป็นวิธีการปิดประตู โดยที่เรายังไม่ต้องสต็อกก่อน ดังนั้นเราจะเป็นการทดสอบก่อนว่าสินค้าที่เรานำมาขายเนี่ยมันมีแนวโน้มจะขายดีหรือขายไม่ดีครับ โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือให้คุณดูที่ลูกค้าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ดังนั้นเมื่อคุณมีตัวนี้ครับครีม ผมก็จะไปทำอะไรครับทำโฆษณาขายเลยทุกคน ขายโดยที่ยังไม่มีสินค้าในสต็อกแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แต่ผมรู้ว่าผมจะขายสินค้าตัวนี้ ดังนั้นผมจะทำโฆษณาตัวนี้แล้วทำยังไงต่อครับ ผมก็ทำโฆษณาตัวนี้แล้วส่งไปทำไมครับ ส่งไปหาลูกค้าของผมเองครับ อาจจะซื้อโฆษณาหรือทำคลิปขายทำโพสต์ขายอะไรก็แล้วแต่คุณครับ แต่ต้องทำโฆษณาขายสินค้าตัวนี้ไปหาลูกค้าของคุณให้ได้ แล้วทำไมครับ แล้วลูกค้าของคุณจะเป็นตัวตอบเองว่าสินค้าคุณขายดีหรือไม่ดี มันจะมาในรูปแบบไหนครับ ถ้าสินค้าของคุณขายดี ลูกค้าจะทักเข้ามา แต่ถ้าสินค้าของคุณขายไม่ดี ทำไมครับ ลูกค้าของคุณก็จะไม่ทักเข้ามา แบบว่ายิงแอดไป สมมุติผมเริ่มยิงแอดไปประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แล้วผมได้ลูกค้ามา หนึ่ง คน แปลว่าเฮ้ยแนวโน้มมันค่อนข้างจะดีแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีใครทักเข้ามาเลยเนี่ยเฮ้ยแปลว่าเริ่มไม่ดีแล้ว แล้วถ้าสมมุติผมเพิ่มแอดไปจาก สามร้อย เป็น หนึ่งพัน บาท ทำไมครับ ถ้ามีคนทักเข้ามาเฮ้ยสิบคน แล้วมันแปลว่าอะไร แปลว่าสินค้าเรามีแนวโน้มจะขายดี แต่ว่าถ้าผมใส่ไป หนึ่งพัน บาท แล้วยังไม่มีใครทักเข้ามาเลยเนี่ย แปลว่าสินค้าตัวนี้อาจจะไม่ดีแล้วก็ได้ และทีนี้พอลูกค้าทักเข้ามาแล้วคุณไม่มีสินค้า คุณก็อาจจะบอกลูกค้าไปว่าอะไรครับ ตอนนี้สินค้าหมดอยู่ ถ้ามีสินค้าเข้ามาแล้ว เราจะทักคุณกลับไปที่หลัง ทีนี้ครับ เมื่อคุณสต็อกสินค้าแล้วคุณมีสินค้า คุณก็ค่อยทักกลับเข้าไปหาเขาใหม่ แต่นี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าคุณโฆษณาด้วยงบโฆษณาแบบนี้ คุณอาจจะต้องเตรียมงบโฆษณาวันนี้ประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เพื่อใช้ทำการทดสอบสินค้าคุณ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไหมครับ กว่าคุณสต็อกสินค้าแบบโอ้ยเป็น สองหมื่น บาทแล้วทำไมครับ คุณค้นพบว่ามันขายไม่ได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นการทดสอบว่าคุณจะไปต่อกับสินค้าตัวนั้นดีหรือเปล่า แต่นี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการจะทำให้สินค้าสักตัวหนึ่งขายได้ สินค้าเป็นปัจจัยที่สำคัญก็จริง แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการทำโฆษณา และก็การเข้าถึงลูกค้าอาจจะเป็นการทำ ad หรือการทำ branding ก็ตามแต่นะครับ มันจะมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยที่จะทำให้สินค้าตัวหนึ่งเนี่ยขายได้หรือไม่ได้ แต่อันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นอย่างง่ายที่สุดแล้วที่ทุกคนสามารถเอาไปทดสอบกับสินค้าของตัวเองได้เลยนะครับ เขาเรียกกันว่าการ test ลมนั่นเอง โอเคไหม test ลมหรือ test ทิปก็ได้ครับทุกคน test สินค้าทิปก็ได้ เพื่อดูว่าสินค้าคุณขายดีหรือไม่ดีนั่นเองครับผม และสุดท้ายถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ทางการตลาดออนไลน์แบบนี้เพื่อช่วยให้คุณสามารถขายของและมีรายได้ที่มากขึ้นเนี่ยอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องนี้เพื่อรอรับความรู้ดีๆแบบนี้ได้ก่อนใครเลยนะครับ